ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจากราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะ เรามาดูเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ ชาวราศีมีน คุณได้ไพ่ The Tower ถ้า The Tower มาบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์เรื่องของรายรับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างฉับพลัน สิ่งที่คิดที่คาดการไว้ว่าควรจะได้ อาจจะคลาดเคลื่อนนะ ต้องมีแผนสำรองนะคะ ชาวราศีมีน อะไรที่เราวาดวางแผนไว้ รู้ว่ามันจะต้องมากำหนดตามนั้นตามนี้ มีการถูกเลื่อนออกไป ไม่เป็นไปแบบที่เราต้องการ เกิดเหตุการณ์ฉับพลัน ปัจจุบันทันด่วนขึ้น คือแบบไม่ได้คิดมาก่อนว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ แต่มันจะเกิดขึ้นนะ เออ ที่คิดว่าเงินจะมาตามนี้ก็เลื่อนไป คิดว่าเงินจะมาจำนวนเท่านี้ก็ไม่เป็นไปตามนั้น คุณควรมีแผนสำรองในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะรายรับของคุณ ต้องมีกระเป๋าสองกระเป๋าสามกระเป๋าสี่และงานด้านเดียวไม่พอแล้วนะ เพราะว่าถ้ามันสะดุดมันจะสะดุดทั้งหมดเลย ต้องวางแผนดีๆแล้วค่ะ เรื่องของการเงินนะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเรื่องของสถานการณ์ด้านการเงินที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ต้องเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ช่วงนี้ต้องงดเว้นในเรื่องการลงทุนทุกรูปแบบนะคะ เพราะไพ่เดอะมูนมาในตำแหน่งการลงทุนมีความกังวลใจการลงทุน จะมีเรื่องของรายจ่ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ เป็นเงินก้อนนะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นการจ่ายแบบนี้มองว่าเป็นการจ่ายเพื่อปรับแก้ปัญหาให้มันลงตัว จะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างออกไป สูญเสียเงินอะไรบางอย่างออกไป เพื่อปรับแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มันลงตัว อาจจะเป็นการทำอะไรต่อยอดก็ได้ แต่ถ้าเป็นลงทุนที่เกี่ยวข้องกับตัวเงิน ต้องดูดีๆนะ ต้องรอบคอบนะคะ พวกออนไลน์ พวกด้านการเงินต่างๆเนี่ยต้องรอบคอบ ต้องระมัดระวัง เพราะบัญชีเดอะมูนเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในเรื่องของการลงทุน จะทำให้เรากังวลใจมากกว่าที่เราจะได้ และจะเจอปัญหาระหว่างทางที่เราต้องปรับแก้ไขตลอด เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้มากๆนะคะ เรื่องของการเงิน การเงินไม่ค่อยสะพัด รายรับยังไม่นิ่ง จะเกิดเหตุการณ์ฉับพลัน แต่รายจ่ายตายตัว ระวังเรื่องของการลงทุนที่มันยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ ระมัดระวังเรื่องของการเงิน บริหารจัดการดีๆค่ะ งานเริ่มมาแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจน มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็จริง แต่เงินก็ยังไม่สะพัด เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะคะ ว่าเหตุการณ์อะไรมันเราต้องทำก่อนหลังในทุกๆเรื่องที่เข้ามาในตอนนี้นะ